บางพรเปลี่ยนชีวิต บางพรเขียนชะตาใหม่ เมื่อทุกคำขอถูกฟัง เมื่อทุกความหวังมีคำตอบ นี่คือพรแห่งความมั่งคั่ง ที่สืบทอดบารมีสู่มือผู้ศรัทธา และนี่คือพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้าน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งธรรมอุทยานครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลแจกในพิธีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กระแสร้อนแรงณขณะนี้เลยนะครับ นั่นก็คือพระพรหมนะครับ รุ่นพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้านนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ออกธรรมอุทยานนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แม่นี่นะครับ มีมากล่องเดิมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับ แล้วก็เป็นผ้ายันต์พระพรหมนะครับ แม่ผืนใหญ่สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมเรื่องราวของรุ่นนี้แล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันได้เลยครับ
เราต้องการเชิญเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนา องค์เราเทพองค์มหาพรหมจะได้ดลบันดาลให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมสร้าง ใครที่มีพระพรหมก็เสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ที่ร่วมสร้างวัดสวนธรรมปิติ มวลสารของพระพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้านซึ่งจัดสร้างโดยเสี่ยไผ่บารมีสิริจันโท ประการแรกคือทองคำบริสุทธิ์เจ็ดบาทจากหลวงปู่มหาศิลามอบทองคำให้ครับ มีองค์พระพรหมช่วยบันดลบันดาลถือว่ามีความสำเร็จ พรหมบันดาลจะบันดาลทรัพย์ก็ดี จะบันดาลโชคลาภก็ตาม ต้องอาศัยบารมีพรหมเวลาเราทำบุญเราต้องทำบุญให้พระอินทร์ท่านชื่นชมพระพรหมท่านชื่นใจ กับหลวงปู่จะมาประกอบพิธีเททองหล่อ แต่เจ้าภาพทั้งสี่ก็จะได้หย่อนแผ่นกันทอง ร่วมกับหลวงปู่เททองหล่อพระพรหมร่วมกับหลวงปู่อีกต่างหากโอ้เป็นบุญนะ ครับบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่โอ้มีเมตตาแล้วมีเสน่ห์ใครมีพระพรหมรุ่นนี้มีเสน่ห์รุ่งเรืองโรดช่วงชัชวาลเจ๊ติ๋งมาแล้วทองคำทองคำห้าสิบสตังค์ครับสาธุไม่ขออะไรมากเจ๊บอกขอให้หลวงปู่แข็งแรงทองคำแท้หลวงปู่ให้อีกสองบาทหลวงปู่ให้ก่อนหน้านั้นอีกเจ็ดบาทรวมทองคำที่อยู่ในพระพรหมองค์นี้เก้าบาทครับสาธุโอ้ผู้ใดได้ยินเสียงสาวมหันหลวงปู่ว่าให้รวยล้านล้านทุกคนเด้อ
สำหรับเหรียญพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับใส่ชนวนมวลสารต้องบอกว่าเยอะสุดๆเลยครับ แล้วก็ได้รับ ชนวนมวลสารจากเซียนพระชื่อดังครับ อาทิเช่นนับป๋องสุพรรณนะครับ คุณอั๋นโอกิแล้วก็อีกมากมายครับ แล้วก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ธรรมอุทยานครับ โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงเลยครับแม่นี่เลยครับ มาในกล่องสีน้ำตาลนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะอุดมวลสารนะครับ ก็จะเป็นเหรียญโล่นะครับ นี่ข้างหน้าเขียนคำว่าพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับธรรมอุทยานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะแม่มาในกล่องไม้ขีดนะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญแรกกันเลย นี่ กล่องไม้ขีดสไลด์นะ นี่ครับ แม่นี่ครับ ซีนอย่างดีเลยนะ จำนวนการสร้างเนี่ย สามพัน เหรียญนะครับ เท่าที่ทราบนะ นี่ ฟึบ เป็นเนื้อนวะโลหะ เหรียญขนาด กำลังดีเลยนะ นี่ครับ มาแม่ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลย โอ้โหนี่ครับแม่ มีต่อโค้ดด้านขวานะครับนี่ พระพรหมนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ แม่มวลสารร้อยล้านนะ ฮึบโอ้นี่ครับ มีติด มวลสารลงไปนะครับนี่ โอ้นี่ครับมีต่อโค้ดด้วยนะ เม็ดยิบยับเลยนะโหมวลสารนี่ครับมีพี่ป๋องสุพรรณให้มวลสารมาด้วยนะ ใส่ไปเพียบเลยนะนี่ครับเป็นเม็ดขาวๆเต็มเลยนะนี่ฮะ นี่ เม็ดขาวๆเม็ดแดงนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ฮะต่อหมายเลขอาราบิกนะครับสองห้าแปดสามนะครับแล้วก็โค้ดภาษาจีนนะครับนี่ โอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะ แหม เดี๋ยวลองแกะอีกองค์ดีกว่านะ ชอบเหลือเกินอ่ะเอางี้มั่ง นี่ ผมมีแค่ยี่สิบองค์นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ อ่ะ ฟืบ อ๋อนี่ครับ ตัดเลย แม่ผมชอบด้วยนะพระไซส์เล็กแบบนี้นะไม่เล็กมากนะกำลังดีนะ แม่ต้องจัดเลี่ยมสักหนึ่งองค์ซะแล้ว นี่ นี่ นะครับต่อโค้ดด้านขวาตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่ เนื้อนวะโลหะนะฮะ มวลสารร้อยล้านนะ โอ้โหคมชัดลึกดีจังเลยนะ โอ้นี่ครับ พลาดไม่ได้เลยนะสำหรับท่านที่ชื่นชอบพระพรหมนะ ฟึบ สองห้าเก้าสอง สองห้าเก้าสองเป็นเลขอาราบิกและโค้ดภาษาจีนเหมือนกันครับนี่มีต่อโค้ดอะไรเห็นไหมฮะมวลสารนี่ต้องบอกว่าเพียบเลยนะแม่ได้ทั้งโลหะได้ทั้งมวลสารนะครับรุ่นนี้นะ จำนวนนี้ก็หลอมเพียบเลยนี่ครับ มีเม็ดสีแดงมีเม็ดสีขาวมีสีเขียวมีสีดำนะครับโอ้โห แม่นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับตอกตำแหน่งเดียวกันนะโค้ดด้านหน้านะ นี่แม่นี่ครับ จำนวนสร้างเพียง สามพัน องค์เท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมผ้ายันกันบ้างดีกว่านะนี่ครับ ผ้ายันนี่นะ นี่ครับ โอ้โหนี่มีหมายเลขนะเขาเขียนธรรมะอุทยานนะครับนี่ปั๊มตานี่ครับ ปู่ศิลาด้วยนะเป็นพระพรหมสี่หน้าแม่อย่างอาจารย์เฮงเลยนะนี่ครับรุ่นพรหมประทานทรัพย์ร้อยล้านนะนี่ครับผ้าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวดูรอยเย็บนะนี่ฮะ โอ้แต่เขา run number แต่ละผืนเลยนะนี่ครับ แต่ละด้านนะครับนี่ นี่โอ้มีเป็น อักขระยันต์นี่เพียบเลยนะนี่ครับ สี่หน้านะเป็นพรหมสี่หน้านะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันดีกว่า นะครับวัดขนาดดีกว่า ให้เพื่อนได้เห็นชัดๆนะ วัดขนาด แม่นี่นะครับเอาไม้บรรทัดมาวัดให้เลยนะอ่ะเดี๋ยวดูแนวยาวดีกว่าฟึบ นี่ โหกว้างดิฟุตกว่านะ ฟุตกว่านะนี่ครับสุดไม้บรรทัดสิบสองนิ้วนะ โหประมาณสิบสี่นิ้วนะครับ ประมาณสิบสี่นิ้วนะแล้วก็ความยาวนะ นี่ครับหนึ่งฟุตอยู่ตรงนี้นะหนึ่งฟุต ตรงนี้นะ โอ้โห สิบสองประมาณสิบ สิบ สิบสองบวกห้านิ้วเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยฟุตกว่าๆนะนี่ฮะ นี่ครับสิบสองนิ้วนะครับ ประมาณสิบสี่นิ้วได้นะโอ้โหใหญ่มากเลยนะ แม่มีหมายเลขกำกับทุกทุกผืนด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมนี่สองหนึ่งเก้านี่สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเจ็ดนะผมไล่เรียงมาได้สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสามนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขสามกว่านะนี่ฮะ สามสี่ศูนย์ สามสี่เก้า สามสี่สองประมาณนี้นะครับ แม่นี่ฮะ ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะผมมีประมาณยี่สิบผืนเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับแม่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยววัดนี่ดีกว่า นี่แม่มันบรรทัดมาแล้วเดี๋ยววัดให้เลยพระพรหมนะครับ พระพรหมเนี่ย สูงประมาณสองเซนนิดๆนะฮะประมาณสองเซนเลยดีกว่าเป๊ะเลยนี่สองเซนนะแล้วก็ความกว้างนะครับ กว้างต้องวัดตรงกว้างสุดนะ นี่ ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ แหม สวยงามเลยครับเดี๋ยวต้องรอรายการจองเนี่ยเขาจะออกวันที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้รายการแจกฐานออกมาก่อนนะครับก็พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับ พระพรหมประธานนะรุ่นพรหมประธานทรัพย์ร้อยล้านนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมมี เหรียญโล่ห์เนื้อนวะแจกทานเล็กนะครับฝังอุดมวลสารแล้วก็ ผ้ายันต์นะครับ แม่พลาดไม่ได้เลยครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับก็โทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับจัดส่งไปรษณีย์ไทยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม